ครับ สวัสดีครับ แสง โอ้ แสงจ้า แสงจ้า ครับ สวัสดีครับ แสงจ้าจักหน่อยนะครับเด้อ ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าครับ พอดีผมมาแต่เลี้ยงงัว ก็เลยผ่านไอ้คุณยาย สามคุณยายเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นมาเฮ็ดไอ้ซ่อนฮวกครับ เป็นตาเย็นตาเย็นเด้ เพิ่นพากันเล่นน้ำพร้อมแหมครับ คุณยาย สามคุณยายเพิ่น แต่ว่าซ่อนห่างกันอยู่เด้ เพิ่นบ่อยู่ใกล้กันหรือจั่งใด เพิ่นจะอายกันหรือใด เพิ่นหรือย่านสวิงต่ำกันหรือใด ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเด้อ
นั่นหมอร้อยตับ
นี่ครับ โอ้ ท้องฟ้าแจ่มก่อนครับ เบิ่งท้องฟ้าก่อน พาดโต สีครามงามครับ
เขาจะเข้าเด้อ ปืนไปหากันก่อน
เออ มาหาใกล้ๆ กันก็ได้ ยังบ่ได้ย่างไกล <laughs> นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ ความสุขมันอยู่หม่องนี้แหละครับ มันจะต่างกันกับในเมือง ซุมอยู่ในเมืองก็สู้ต่อไปครับ <laughs> ซุมอยู่บ้านนอกก็ซ่อนต่อไปคือกัน นี่ครับ เห็นบ่ มีคุณเนี่ยก็คือคุณเกียมทองเนาะ มีคุณเกียมทอง กับคุณยายอิหยังบุล่ะพุ่น คุณยายหยังกันอยู่ไกลกับหมู่ไหมครับนี่ไหม คุณยายนวล บ้านบัวสามัคคีครับ อันนี้คือบ้านนาบอนเฮานี่ล่ะ สองคุณยายเพิ่นนี่ มีหม้อพร้อมเด้ครับ หม้อเขาเจ้าห้อยไว้ทางหลัง เขาเจ้าบ่ใส่ของเด้ ใส่หม้อแหม หม้อมันเป็นคือของลอยเนาะ ผมก็บ่เคยเห็นเด้ ผมก็เพิ่งเห็นเทื่อแรก <laughs> บรรยากาศ ไปได้คุณยายสู้บ่ คุณยายอันวิกเนาะ
สู้สู้
สู้สู้เป็นบ่ โอ้ย อันผมลงน้ำบ่ได้ แต่ผมย้าน ถึงแม้นสิเลิกอยู่ก็ ถึงแม้นสิบ่เลิก แต่ว่าก็ส่งย้านจักหน่อย
อ่ะ สู้สู้สู้
นี่แหละบ้านเฮา ซ่อนฮวก ท้องฟ้าแดดแดดเลย ลงไปนำบ่ได้ ถ้าลงไปนำนี่ก็เปียก ก็เลยบ่กล้าลง อยู่เทิงโคกนี่ล่ะเฮา
เทิงโคกหั่นละ
นี่ลูกสาวนี่นะ เงยหน้าครับคุณยาย นี่ครับ ถ่ายทอดสดให้เบิ่งเด้อนี่เด้อ คุณยายมาซ่อนฮวกแกงมื้อแลงให้เราคือ สดฮ้อนๆ
หัดบาตัว
เออ นี่ครับ
มื้อแลงโทรมาหาแม่บ่ะ
สามคนเพิ่น แต่ว่ามันคือบ่เบิดจักเทื่อเหรอ มันไข่สู่ไอ้ บ่ โอ้ มันไข่อยู่เรื่อยแม่นบ่ครับ โอ้ มันเป็นชุด เป็นชุดแม่นบ่ แม่มันอยู่ไสบัดนี้ แม่เขียดหรือมันจั่งใด เออ เบิ่งครับ เบิ่ง หายากนะครับ ผมจะบอกให้นี่ บรรยากาศแบบนี้ ซ่อนฮวกเนาะ บ่มีแต่เสียงเพลงหวะ เราบ่ร้องไปนำแน่เพลงก็เลย เออ เห็นว่าคุณลูกเพิ่นถาม สมจิต แก้วสมทอง ขยันหากินคักคุณแม่ นานแล้วครับ
ไปโน่น
ความสุขครับนี่แหละ แซ่บๆ ได้ละแกงมื้อแลงเนาะ
ความสุขของแม่
เออ ความสุขของแม่ นี่แหละครับ ผมมาแต่ไอ้ถ่ายคอนเทนต์อยู่ใต้สะพาน ผมไปเป่าปี่อยู่ใต้สะพาน <laughs> ก็เลยเห็นรถไอ้คุณแม่เจียมเพิ่นจอดอยู่เฮือนคุณยายเพิ่น ก็เลย ป้า ซุมนี่ต้องมาซ่อนฮวกแท้แน่นอนว่ะ ก็เลยคิดว่าน้องนี่มากับพ่ออีหลี
หมอเจาะติ
หมอเจาะเลยครับ ท้องฟ้าแจ่ม เห็ดก็สิออกนี่แหละเนาะ บ่ได้มื้ออื่นไปเก็บเห็ดบ่มื้ออื่น หรือจังใด หรือบ่ออก ไว้เบิ่งมาแล้วบ่
บ่ได้ไปเก็บเห็ดจักเทื่อ
บ่ เออ เขาไปเก็บใส่มื้อนี่คือได้เห็ดได้อยู่เด้อครับ เห็ดสำปะปีไหม โอ้ เก็บภูปอ ใช้คุณยายอันมาเบิ่งกันนะ ได้หลายบ่ ให้เบิ่งกันนะครับ
น้ำตี
ให้เบิ่งกันนะ
เอาเบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งลูกเพิ่นก็อยากเบิ่งเด้นี่ เห็นบ่นี่ เบิ่งกันนะ หมานอยู่บ่นี่
หมาน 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 สิให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ ครับ นั่นๆๆ สดฮ้อนๆ ครับ แกงสดฮ้อนๆ กับข้าวฮ้อนๆ เข้ากันดีขนาดนี้เลย
โอ้ย
เออ กับผักอีตู่พร้อมเนาะ นั่น เป็นจังไดครับ
ตายแล้วเนาะลูกสาวกู
เออ มีหม้อยแล้ว ผมบ่เคยเห็นแต่หม้อยแล้วเนาะ แปลกอยู่เด้ บ่เคยเห็นเลยนี่ หอย แต่เก่ามันสิสะดวกกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าหม้อมันอันขวมเฮ็ดจังไดครับนี่ มันขวมอยู่บ่
บ่ได้ขวม
บ่ขวมแม่นบ่
บ่ขวม คันบ่มีแนวของมัน
โอ้
สำบายแท้
บ่ เอ้ย แล้วหาของเขาสิว่าลืมข้าวสิกินหยัง ปัดไปที่นั่นก็จมปั๊บแล้ว โอ้ โอเคเนาะครับ ผมสิเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมสิลองถ่ายภาพนิ่งไว้เก็บหลักฐานไว้ก่อน กับสิลองถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เบิ่ง โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ